ชาล็อตร่ำไห้เล่าถูกมิจฉาชีพข่มขู่เอี่ยวคดีใหญ่ ดูดเงิน สี่ ล้านรับแพนิคเสียงโทรศัพท์ ชาล็อตจากกรณีที่ทำเอาหลายคนหลังช็อกไปตามๆกันหลัง ชาล็อตออสติน ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพโดยใช้กลอุบายว่าเป็นตำรวจไซเบอร์ ทำให้สูญเงินกว่า สี่ ล้านและยังถูกควบคุมบังคับให้วิดีโอคอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล่าสุดชาล็อตพร้อมด้วย ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงประเด็นดังกล่าวและตอบทุกข้อสงสัยเป็นครั้งแรกที่ออฟฟิศ เอ็ม จี ไอ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม โดยชาล็อตเล่าว่าในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด ธันวาคม ซึ่งตนกำลังขับรถเดินทางมายังออฟฟิศ เอ็ม จี ไอ เพื่อทำการไลฟ์สด ระหว่างนั้นก็มีเบอร์แปลกโทรเข้ามา ซึ่งปกติตนไม่รับสายเบอร์แปลก แต่วันนั้นตนเดินทางไปร้านประจำแห่งหนึ่ง และได้ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ร้านเพื่อขอใบกำกับภาษี ตนจึงตัดสินใจรับโทรศัพท์เพราะคิดว่าเป็นเบอร์ที่ทางร้านโทรเข้ามา แต่เมื่อรับสายปลายสายก็มีการแจ้งชื่อแนะนำตัวพร้อมยศตำรวจและบอกว่าตนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินหุ้นสตาร์ โดยอ้างว่าตนขายบัญชีธนาคารเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทให้กับนายศรัทธาผู้ต้องหาคดีดังกล่าว เพื่อใช้ในการฟอกเงินโดยมีการโอนเงินเข้าบัญชีเดือนละ แปดร้อย ศูนย์ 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 บาท หลังจากได้ยินดังนั้นจึงทำการค้นหาข้อมูลคดีดังกล่าวจากอินเทอร์เน็ตและพบว่าเป็นคดีใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นจริง ตนจึงรู้สึกกังวลเพราะไม่เคยเจอมิจฉาชีพหลอกในลักษณะนี้มาก่อน จึงปักใจเชื่อและแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการคุยกับปลายสายที่อ้างว่าเป็นตำรวจต่อไป โดยระหว่างนั้นปลายสายได้มีการวิดีโอคอลเข้ามาอ้างว่าต้องนำหลักฐานทั้งภาพ เสียงเพื่อนำไปใช้ในชั้นศาลพร้อมทั้งข่มขู่ว่าห้ามขยับไปไหน ให้อยู่กับที่และห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะเป็นความลับของทางราชการ ไม่เช่นนั้นจะออกหมายจับเพื่อเข้าจับกุมในทันที ซึ่งตอนนั้นยอมรับว่ากลัวมากทั้งชื่อเสียงและกังวลว่าคนอื่นจะเดือดร้อนตนจึงยอมเชื่อและพยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยให้ความร่วมมือกับปลายสาย บอกชื่อนามสกุลเลขบัญชีธนาคารข้อมูลทุกอย่างเพื่อให้อีกฝ่ายตรวจสอบ โดยให้ตนโอนเงินในบัญชีทั้งหมดเพื่อทำการตรวจสอบ หากตรวจสอบแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติจะทำการโอนเงินคืนภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีเมื่อได้ยินดังนั้นตนจึงโอนเงินทันทีครั้งแรกเป็นจำนวนเงิน สอง ล้านบาท หลังผ่านไป สิบห้า นาที ก็ได้มีการติดตามว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว แต่อีกฝ่ายอ้างว่ากำลังประชุมอยู่ กระทั่งเที่ยงคืนมีคนที่อ้างว่าเป็นผู้การวิดีคอนเข้ามาบอกว่าได้ทำการตรวจสอบยอดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถโอนยอดที่เหลือได้เลย จากนั้นจึงโอนไปอีก สอง ล้านโดยแบ่งเป็น ห้าแสน และ หนึ่งจุดห้า ล้าน จริงๆเขาจะเอาหมดบัญชีเลยแต่ธนาคารสามารถโอนได้แค่วันละสองล้านบาทเขาเลยมีการพยายามชักจูงต่อด้วยความกลัวจึงถือสายต่อไปจนถึงเก้าโมงเช้าแต่ตอนนั้นเริ่มเอะใจแล้วว่าเป็นมิจฉาชีพจึงติดต่อเลขาส่วนตัวให้ไปหาข้อมูล และทำการตะล่อมให้ฝั่งนั้นเปิดกล้องอีกครั้งเพื่อทำการบันทึกหลักฐานแต่ก็ถูกข่มขู่กลับมาว่านี่คือการข่มขู่เจ้าหน้าที่ชาล็อตกล่าว โดยระหว่างนั้นทางด้านบอสสนวัฒน์ได้มีการเปิดคลิปวิดีโอชาล็อตกับมิจฉาชีพในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ ซึ่งเบื้องต้นได้นำคลิปไปตรวจสอบแล้วพบว่าบุคคลที่วิดีโอคอลมานั้นถูกสร้างจาก เอ ไอ หลังจากนั้นเวลา สี่นาฬิกาเจ็ดนาทีของวันที่ แปด ธันวาคมเลยเข้าแจ้งความเพื่อบันทึกประจำวันที่สน.สุทธิสารโดยมีผู้ช่วยของบอสนวัฒน์ เข้าไปแจ้งที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวน ซึ่งระหว่างนั้นก็ได้มีการโทรไปยังธนาคารเพื่อทำการอายัดบัญชีเบื้องต้น และทำการสอบถามว่าเงินในบัญชีเหลืออยู่เท่าไหร่ เผื่อว่าจะยังไม่ถูกดูดไปแต่ทางธนาคารไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลตรงส่วนนี้ได้ ตอนนั้นกลัวมากเพราะอยู่คนเดียวด้วย เรากลัวว่าถ้ามันมีออกหมายจับแล้ว ถ้าไม่เป็นความจริงยังไงก็เสียชื่อเสียงอยู่แล้ว ต่อให้มันจะจริงหรือไม่จริงยังไงสังคมก็จะต้องสงสัยในตัวเราอยู่ดี เราก็เลยตัดปัญหาด้วยการให้ความร่วมมือ ชาล็อตกล่าว ซึ่งกับเรื่องดังกล่าวนั้นตนยอมรับทั้งน้ำตาว่ากลายเป็นแพนิคเสียงโทรศัพท์ไม่กล้ารับสายต้องอยู่กับเลขาส่วนตัวตลอดเวลา อีกทั้งต้นกำลังรักษาอาการแพนิคที่กำลังประสบอยู่จึงอาจเป็นเหตุผลให้หลงเชื่อมิจฉาชีพได้ง่าย